และในที่สุดบัดนี้ สัปดาห์ฉลองปาสกาในกรุงเยรูซาเล็มก็มาถึง พระเยซูเจ้ามุ่งตรงไปยังเมืองหลวง แม้พระองค์ทรงทราบว่ามีหลายคนไม่พอใจยิ่งนัก แต่กระนั้นพระเยซูเจ้าก็ทราบด้วยว่ามีหลายคนต้องการยกย่องพระองค์ และอีกหลายคนอยากถวายพระสิริรุ่งโรจน์แด่พระเจ้า
แหมมนุษย์ปังมาที่กรุงเยรูซาเล็มจนได้
กินผลทับทิมนี่มันผิดปกตินะ
ท่านไม่มีมานาแล้วเหรอ
<laughs> ท่านสุภาพบุรุษ ท่านช่วยตอบคำถามเราหน่อย พระคริสตเจ้า ทรงเป็นโอรสของใคร
พระคริสตเจ้าทรงเป็นโอรสของกษัตริย์ดาวิด
ถูกต้อง ท่านต้องสนใจเรื่องของชาวยิวเราหน่อยนะ <laughs>
และทำไมกษัตริย์ดาวิดจึงเรียกพระคริสตเจ้าว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าล่ะ
อะไรเนาะ
ดาวิดได้เขียนว่าพระผู้เป็นเจ้าเชิญพระคริสตเจ้าให้ประทับเบื้องขวาจนกว่าจะทำให้ศัตรูอยู่ใต้พระบาทได้ ถ้าดาวิดทรงเรียกพระคริสตเจ้าว่าพระผู้เป็นเจ้าแล้ว จะทรงเป็นโอรสของกษัตริย์ดาวิดได้อย่างไร
พระองค์ทรงเป็น
คือ
เราไม่อยากไปถึงพระวิหารสายนะ
พระเยซูเจ้าทรงรู้จักข้อพระคัมภีร์ดีกว่าผู้นำศาสนาซะอีก แม้พระองค์ประสูติในเมืองของกษัตริย์ดาวิด แต่พระองค์เองทรงเป็นบุตรของพระเจ้าอย่างแท้จริง หลังจากวันนั้นไม่มีใครกล้าพอที่จะถามอะไรพระองค์อีกเลย